คุณรู้ไหมคะว่าเราสามารถสร้างฝันให้เป็นจริงได้ด้วยการทำสมาธิ การทำสมาธินะคะจะสามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้อย่างไรนะคะ ในรูปแบบของพลังงานนะคะ มันคือการที่คุณจะต้องเข้าใจว่าทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้คือพลังงาน ตัวคุณคือพลังงานคุณไม่ใช่กายภาพนี้นะคะ นี่ไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงของคุณ คุณคือจิตวิญญาณหรือพลังงานที่มาอยู่ในร่างกายนี้เท่านั้นเอง หรือแม้กระทั่งบ้านที่คุณอยู่รถที่คุณขับ อาหารที่คุณรับประทานอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการสร้อยแหวนเพชรเงินทองมาจากพลังงานทั้งนั้นเลย ฉะนั้นแล้วการที่วันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่จูนและดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ ในเมื่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันคือพลังงาน แล้วการดึงดูดทำงานอย่างไรนะคะ หลักของการทำงานผ่านแรงดึงดูดเนี่ย เมื่อคุณปล่อยคลื่นพลังงานแบบไหน คุณจะดึงดูดแบบนั้น และเราดึงดูดสิ่งต่างๆในชีวิตผ่านพลังงานและคลื่นความถี่ที่คุณปล่อยออกไปจากตัวของคุณเอง ฉะนั้นคุณปล่อยคลื่นความถี่แบบไหน คุณจะดึงดูดแบบนั้น ชีวิตของเราในปัจจุบันคือคำตอบว่าเราปล่อยพลังงานแบบไหนนั่นเองค่ะ หลักการทำงานของสมาธินะคะ จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกของคุณ นั่นแหละค่ะคือพลังงาน ความรู้สึกจะแปลงสภาพเป็นพลังงานเสมอ และพลังงานจะไปดึงดูดพลังงานเดียวกันดังนั้นแล้วการทำสมาธิสร้างความรู้สึกดีได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนที่คุณทำสมาธิเนี่ยคุณจะต้องหลับตาจริงไหม มันคือการปิดการรับรู้จากโลกภายนอกทั้งหมดที่คุณเคยรู้จักมาก่อน ตัวคุณที่คุณเคยรู้จัก หรือแม้กระทั่งอาชีพการงานการเป็นของคุณทั้งหมด คือการที่คุณจะต้องวางมันไว้ที่โลกข้างนอก แล้วกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่โลกข้างในของคุณ แล้วกลับมาสื่อสารกับตัวเองว่าคุณต้องการสิ่งใดในชีวิต และจงเริ่มเห็นภาพ พร้อมกับใส่ความรู้สึกนั้น การเห็นภาพคือการใช้สมองซีกขวาในการจินตนาการ สมองซีกขวานะคะ จะทำงานกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณโดยตรงอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการที่คุณเห็นภาพว่าคุณเป็นคนที่สำเร็จแล้วมีความสุขในชีวิตเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณอยู่บนกองเงินกองทองเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะ ภาพเหล่านั้นที่คุณเห็นจะช่วยสร้างความรู้สึกของการมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว และนั่นแหละค่ะคือจุด key point นะคะ เมื่อคุณมีอารมณ์ความรู้สึกที่สอดคล้องกับภาพที่คุณเห็น คุณได้ปล่อยกระแสพลังงานบวกๆพลังงานรวยๆแบบนั้นออกไปแล้วนะคะ และแน่นอนว่าเมื่อคุณปล่อยพลังงานคลื่นความถี่แบบไหน คุณก็จะดึงดูดสิ่งเดียวกันกลับเข้ามา เห็นไหมคะว่าการทำสมาธิเป็นตัวช่วยสำคัญทำให้คุณปล่อยพลังงานดีๆ ปล่อยพลังงานของความสำเร็จ ปล่อยพลังงานของความร่ำรวย รู้กันแบบนี้แล้วอยากทำสมาธิกันแล้วหรือยังคะ และถ้าหากคุณนะคะ อยากจะนั่งสมาธิแล้วแต่ยังไม่รู้จะเริ่มอย่างไรนะคะ ครูเอวามีสมาธิ quantum field เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงนะคะ ซึ่งครูจัดเป็นมินิคอร์สนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่คุณสามารถเรียนซ้ำได้ตลอดทั้งชีวิตเลย และถ้าหากคุณลงสมาธิ quantum field ในตอนนี้นะคะ ครูเอวาจะให้โบนัสพิเศษ สมาธิสามฉากของโฮเซซิลวาซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาทุกเรื่อง ย้ำว่าทุกเรื่องในชีวิตให้กับคุณได้ จะไม่มีปัญหาอะไรที่คุณแก้ไม่ได้เลยจากการทำสมาธิของโฮเซซิลวานะคะ ครูเอวาจะมีเสียงนำสมาธิให้เป็นโบนัสพิเศษฟรี ฉะนั้นแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท วันนี้ครูให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลงทะเบียนเรียนเรียนซ้ำๆและทำตามที่ครูเอวาแนะนำนะคะ นั่งสมาธิตามที่ครูแนะนำเลย และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนง่ายและรวดเร็วอย่างแน่นอนค่ะ